วันนี้มาดูเรื่องราวของจอมพลแห่งชัยชนะหรือกีออร์กี้ชูคอฟแห่งสหภาพโซเวียตผู้พิชิตกองทัพนาซีเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สองกันครับ กีออร์กี้ชูคอฟหรือจอมพลแห่งชัยชนะเกิดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกในครอบครัวชาวนาที่มีฐานะยากจนที่เมืองสเตลคอฟกาซึ่งอยู่ไม่ห่างจากกรุงมอสโกเมืองหลวงของสหภาพโซเวียตมากนัก หลังจากสำเร็จการศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ชูคอฟก็มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงมอสโกเพื่อเป็นช่างเย็บผ้าขนสัตว์ จนกระทั่งเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเปิดฉากขึ้นเขาก็เข้าร่วมรบในสงครามพร้อมกับได้แสดงความกล้าหาญในการรบจนได้รับเหรียญกล้าหาญกางเขนเหล็กแห่งเซนต์จอร์จหรือ Cross of Saint George ถึงสองครั้งและได้รับการแต่งตั้งยศเป็นนายทหารชั้นประทวนคือยศสิบตรี ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นในสหภาพโซเวียต ชูคอฟได้เข้าร่วมในกองทัพแดงของฝ่ายคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และได้แสดงให้ผู้บังคับบัญชาเห็นถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวอีกครั้งจนได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นผู้บังคับหน่วยจนในที่สุดได้รับตำแหน่งในการบังคับบัญชากองทัพทหารม้าที่หนึ่งจากนั้นเขาก็เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียตพร้อมทั้งหาเวลาว่างศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับยุทธวิธีการรบต่างๆจนเพื่อนของเขากล่าวกันว่า ชูคอฟผู้ซึ่งไม่เหมือนใครเขาเรียนรู้อย่างหนัก ทุกครั้งที่พวกเราเข้าไปในห้องของเขาจะเห็นภาพชูคอฟกำลังคลานอยู่บนแผนที่ขนาดใหญ่ที่วางอยู่บนพื้นห้องเพื่อศึกษารายละเอียดต่างๆอย่างตั้งอกตั้งใจ ไม่มีใครปฏิเสธว่างานและหน้าที่คือสิ่งที่สำคัญยิ่งสำหรับชูคอฟ ต่อมาชูคอฟได้รับมอบภารกิจให้บังคับบัญชาการรบเพื่อต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นในการรบที่แม่น้ำคาวคินหรือคาวคินโกในมองโกเลียระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ภายหลังจากที่ใช้เวลาในการสำรวจภูมิประเทศอยู่สองวันเต็ม เขาก็ร้องขอการสนับสนุนกลับมายังกรุงมอสโกให้ส่งกำลังทหารไม่น้อยกว่าสามกองพลทหารราบและหนึ่งกองพลน้อยรถถังให้กับเขา ซึ่งทางกองบัญชาการที่กรุงมอสโกก็สนับสนุนตามการร้องขออย่างเต็มที่ การรบเริ่มขึ้นเมื่อกองทัพญี่ปุ่นเปิดฉากรุกเข้าสู่พื้นที่เทือกเขาบาอินซาการในวันที่สามมิถุนายนแต่ก็ถูกทหารกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตจากกองพลน้อยรถถังจำนวนสองกองพลน้อยพร้อมกับทหารราบจำนวนมากเปิดฉากเข้าตีตอบโต้และสามารถโอบล้อมทหารญี่ปุ่นได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วจนกองทัพญี่ปุ่นต้องแตกพ่ายในที่สุด ชัยชนะครั้งนี้ส่งผลให้ชื่อเสียงของชูคอฟกลายเป็นที่กล่าวขานในหมู่ของนายทหารกองทัพแดง ต่อมาเมื่อเยอรมันเปิดฉากรุกเข้าสู่สหภาพโซเวียตในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้ สี่สิบเอ็ด ชูคอฟได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้รับผิดชอบในการป้องกันกรุงมอสโกในเดือนตุลาคมของปีเดียวกัน โดยโจเซฟ สตาลิน ผู้นำของสหภาพโซเวียต ถามชูคอฟครั้งแล้วครั้งเล่าว่า เขาจะสามารถหยุดยั้งกองทัพเยอรมันได้หรือไม่ ชูคอฟตอบอย่างมั่นใจว่าได้ พร้อมกับร้องขอกำลังพลเสริมจำนวนสองกองทัพ และรถถังอีกสองร้อยคัน ซึ่งสตาลินก็นำกำลังจากไซบีเรียและมองโกเลียเข้ามาเสริมตามคำขอของชูคอฟ ชูคอฟสั่งการให้ระดมกำลังประชาชนในกรุงมอสโกทุกคนมาทำการปกป้องเมืองหลวงแห่งนี้ หากเป็นชายไม่ว่าจะอายุเท่าใดก็ตาม จะเป็นเด็กวัยรุ่น วัยกลางคน หรือคนชรา ก็จะต้องเข้ารับการฝึกการใช้อาวุธ และส่งออกไปประจำการในแนวหน้า เพื่อหยุดยั้งกองทัพเยอรมัน ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง สองร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ส่วนเด็กเล็กและสตรีก็จะต้องช่วยกันสร้างเครื่องกีดขวาง คูดักรถถัง สนามเพลาะ ผนังกำแพงกั้นรอบเมือง จนทำให้กรุงมอสโกกลายเป็นป้อมปราการอันแข็งแกร่ง เขาได้พิสูจน์ถึงความสามารถในการบัญชาการรบ เพื่อรักษาเมืองหลวงเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ทหารกองทัพแดงของชูคอฟ ไม่เพียงแต่ป้องกันที่มั่นของตนเอง และป้องกันตัวเมืองเท่านั้น หากแต่ยังมียุทธวิธีในการรุกตอบโต้ที่รุนแรง และหนักหน่วง จนสร้างความเสียหายให้กับกองทัพเยอรมันอีกด้วย ชูคอฟ วางกำลังรอบกรุงมอสโกอย่างใจเย็น เพื่อรอคอยความเย็นของฤดูหนาว ซึ่งเป็นกำลังหนุนที่จะมาถึงอีกไม่นาน ยุทธวิธีในการรบของชูคอฟ เต็มไปด้วยความดุดันและเด็ดเดี่ยว บนแนวความคิดที่ว่า หากเป็นทหารต้องสละชีพเพื่อชาติ การรบกับข้าศึกที่มารุกราน และสังหารญาติมิตร พี่น้อง ลูกเมีย ต้องเป็นไปในลักษณะตาต่อตา ฟันต่อฟัน ทหารโซเวียตทุกคนจะสู้ไม่ถอย เราจะรุกไปข้างหน้า หากใครถอย โทษคือความตาย และแล้วในวันที่ สิบสาม ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพเยอรมันก็เปิดฉากรุกเข้าสู่แนวตั้งรับ รอบกรุงมอสโกอย่างรุนแรง เสียงปืน เสียงระเบิด เสียงสัญญาณเตือนภัยดังตลอดทั้งวันทั้งคืน ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม กระทรวงกลาโหมของสหภาพโซเวียต ได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงการปิดล้อมกรุงมอสโก และเรียกร้องให้ประชาชนออกมาร่วมต่อสู้ แนวต้านทานที่ชูคอฟวางเอาไว้ สามารถหยุดยั้งและยื้อเวลาการสู้รบให้ยืดยาวออกไป จนกระทั่งฤดูหนาวอันโหดร้ายทารุณของสหภาพโซเวียตเดินทางมาถึง ส่งผลให้อาวุธยุทโธปกรณ์ของเยอรมันใช้การไม่ได้ เนื่องจากขาดการเตรียมการสู้รบในความหนาวเย็นที่อุณหภูมิต่ำถึงลบสามสิบองศา จึงหมดขีดความสามารถในการสู้รบเกือบจะสิ้นเชิง โจเซฟ สตาลิน ผู้นำของสหภาพโซเวียต สั่งการให้ชูคอฟ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกองทัพแดงและประชาชนในกรุงมอสโก ด้วยการจัดพิธีสวนสนามเฉลิมฉลองครบรอบชัยชนะ การปฏิวัติของพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด อีกทั้งยังประกาศให้โลกรู้ว่าสหภาพโซเวียตยังคงเข้มแข็งและสามารถยืนหยัดต่อต้านกองทัพเยอรมันได้ โดยทหารทั้งหมดจะถอนกำลังส่วนใหญ่มาสวนสนามผ่านจัตุรัสแดง อันเป็นการสุ่มเสี่ยงอย่างมาก เพราะหากเยอรมันเปิดฉากการโจมตีในช่วงเวลาดังกล่าว แนวตั้งรับที่เปราะบางจะแตกทันที แต่ชูคอฟก็วิเคราะห์สถานการณ์และให้ข้อเสนอแนะต่อสตาลินว่า ในช่วงวันเวลาดังกล่าว เยอรมันจะยังไม่โจมตี เนื่องจากได้รับความเสียหายและอยู่ในช่วงของการปรับกำลังใหม่ ยกเว้นกองทัพอากาศเยอรมันที่อาจจะบินเข้าโจมตี จึงจำเป็นที่จะต้องมีระบบการป้องกันภัยทางอากาศที่เข้มแข็งและหนาแน่น ซึ่งก็นับเป็นการคาดการณ์ที่แม่นยำอย่างมาก เพราะเยอรมันมิได้เปิดฉากการโจมตีในช่วงเวลาดังกล่าวจริงๆ และแล้วในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ทหารกองทัพแดงจำนวนมหาศาล ก็ทำการสวนสนามอย่างยิ่งใหญ่และเกรียงไกรผ่านจัตุรัสแดงกลางกรุงมอสโก แล้วเดินแถวออกสู่สนามรบอย่างห้าวหาญ เป็นภาพที่แสดงออกถึงความมุ่งมั่นและไม่เกรงขามต่อภัยอันตรายจากผู้รุกราน เป็นภาพที่ปลุกเร้ากำลังใจให้กับประชาชนชาวโซเวียตทั่วประเทศ ชูคอฟวางกำลังพลทั้งทหารของกองทัพแดง ประชาชนชายหญิงรอบกรุงมอสโกในช่วงเดือนพฤศจิกายนไว้เป็นจำนวนถึง หนึ่งล้านคน สนับสนุนด้วยรถถังจำนวน สามร้อย คัน ปืนใหญ่อีก สองพัน กระบอก ยืนหยัดป้องกันอย่างเหนียวแน่น จนทำให้การรุกของเยอรมันต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนัก ทั้งจากการต้านทานอันเหนียวแน่น และจากฤดูหนาวอันโหดเหี้ยม ในที่สุดหลังจากการตั้งมั่นและรอคอย จนกองทัพเยอรมันอ่อนกำลังลงแล้ว ชูคอฟก็เปิดฉากตอบโต้ด้วยการส่งกำลังทหารเข้าโจมตีแนวหน้าของเยอรมันในวันที่ ห้า ธันวาคม ด้วยกองทัพของพลเอกทิโมเชนโก ที่มีกำลังพลมากกว่า สามแสนแปดหมื่น นาย ซึ่งตั้งมั่นอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงมอสโก ในขณะที่เยอรมันมีกำลังเหลือเพียง สองแสนสี่หมื่น นาย และกำลังอ่อนล้าอย่างหนัก การรบเปิดฉากอย่างรุนแรงและต่อเนื่องจากวันที่ ห้า ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคม โดยชูคอฟสั่งการให้ทุ่มกำลังเข้าโจมตีอย่างเต็มที่ ภายใต้แนวความคิดที่ว่าการรุกเข้าโจมตีแนวตั้งรับของเยอรมันจนถึงขั้นแตกหัก จู่โจมและทุ่มเทกำลังเข้าตีอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ให้ข้าศึกตั้งตัว และกวาดล้างข้าศึกทหารเยอรมันออกไปจากวงล้อมรอบกรุงมอสโกให้ได้ การสู้รบเป็นไปอย่างดุเดือดและนองเลือด จนกระทั่งในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ชูคอฟได้รายงานต่อสตาลินว่า ทหารเยอรมันเสียชีวิตกว่า สามหมื่น นาย หมู่บ้านกว่า สี่ร้อย แห่งรอบกรุงมอสโก ถูกกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตยึดคืนมาได้ ในจำนวนนี้มีบ้านเกิดของชูคอฟรวมอยู่ด้วย โดยบ้านของเขาได้ถูกเพลิงเผาไหม้ไปจนหมดสิ้นระหว่างการสู้รบ กองทัพเยอรมันจำต้องล่าถอยออกจากชานกรุงมอสโกด้วยความบอบช้ำอย่างหนัก และในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สหภาพโซเวียตก็เผยแพร่ข่าวไปทั่วโลกว่า จอมพลผู้ห้าวหาญของกองทัพแดงที่มีนามว่ากิออร์กี้ชูคอฟ สามารถเอาชนะกองทัพเยอรมันอันเกรียงไกรที่ปิดล้อมกรุงมอสโกได้ ส่งผลให้ชื่อเสียงของชูคอฟกลายเป็นที่รู้จักของชาวโลกเป็นครั้งแรก ชูคอฟได้กล่าวไว้ในหนังสือของเขาที่ชื่อบันทึกของจอมพลชูคอฟถึงการรบที่กรุงมอสโกอย่างน่าฟังสามารถสรุปใจความได้ว่าการที่กองทัพเยอรมันไม่สามารถยึดกรุงมอสโกได้นั้นก็เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายและการวางแผนที่ผิดพลาดของฮิตเลอร์ที่ส่งผลให้เยอรมันขาดการเตรียมการเพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่ทารุณโหดร้ายอย่างไรก็ตามข้าพเจ้าคิดว่าฤดูหนาวอันโหดร้ายทารุณนั้นไม่ได้มีผลกระทบต่อฝ่ายเยอรมันอย่างเดียวหากแต่ยังกระทบต่อทหารและประชาชนชาวมอสโกด้วยเช่นกัน แต่ปัจจัยแห่งชัยชนะที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือของประชาชนชาวสหภาพโซเวียตพวกเราได้เห็นผู้หญิงและเด็กนับพันนับหมื่นต่างออกมาช่วยกันขุดคูดักรถถังช่วยกันสร้างแนวกระสอบทรายทั้งวันทั้งคืนพวกเขาต้องย่ำลงไปในโคลนตมที่ลึกถึงเอวและเข็นรถในปลักโคลนเหล่านั้นนับเป็นชัยชนะที่ได้มาด้วยความกล้าหาญและความเสียสละของประชาชนสหภาพโซเวียตอย่างแท้จริง ต่อมาในระหว่างเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ชูคอฟก็ได้สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งด้วยการพิชิตกองทัพที่หกของเยอรมันที่เมืองสตาลินกราดโดยใช้ยุทธวิธีเดิมในการรบที่แม่น้ำคาวคินในมองโกเลียและการรบที่กรุงมอสโกนั่นคือการตั้งมั่นอย่างเหนียวแน่นและรักษาเมืองไว้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ก่อนที่จะซุ่มซ่อนกำลังเสริมไว้เพื่อรอคอยวันเวลาในการรุกกลับที่รุนแรงเด็ดขาดและเต็มไปด้วยความประหลาดใจของฝ่ายข้าศึกส่งผลให้กองทัพเยอรมันต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนักแต่ฝ่ายกองทัพแดงนั้นต้องสูญเสียมากกว่าเยอรมันโดยสูญเสียกำลังพลไปถึง สองล้านห้าแสนนายอย่างไรก็ตามชัยชนะของสหภาพโซเวียตที่สตาลินกราดก็ได้กลายเป็นจุดพลิกกลับครั้งสำคัญในแนวรบด้านตะวันออกและเป็นความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ของนาซีเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สอง ชูคอฟได้กล่าวถึงการรบในสตาลินกราดว่าฝ่ายเยอรมันมีการข่าวที่แย่มากพวกเขาไม่สามารถตรวจพบการเตรียมการรุกกลับครั้งใหญ่ของสหภาพโซเวียตได้ ทั้งๆที่อยู่ใกล้กับสตาลินกราดที่ซึ่งเยอรมันมีสนามบินถึงสิบแห่งมีหน่วยรถถังและกำลังทางอากาศที่ทำการบินลาดตระเวนอย่างครบถ้วน ชูคอฟยังได้วิจารณ์ทหารฝ่ายอักษะชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ทหารกองทัพเยอรมันเช่นทหารอิตาลีฮังการีและโรมาเนียว่ามีขีดความสามารถที่ด้อยกว่าทหารเยอรมันอย่างมากโดยชูคอฟบันทึกไว้ว่า เมื่อเปรียบเทียบกับทหารเยอรมันแล้วทหารฝ่ายอักษะที่เข้าร่วมรบจากชาติต่างๆมักมีอาวุธที่ไม่มีประสิทธิภาพที่ดีพอพวกเขายังมีประสบการณ์ที่น้อยกว่าและมีประสิทธิภาพที่ด้อยกว่าทหารเยอรมันอย่างมากแม้กระทั่งในการรบแบบตั้งรับ หลังจากที่ชูคอฟพิชิตกองทัพเยอรมันที่สตาลินกราดได้แล้วชูคอฟก็ได้รับมอบหมายให้ปลดปล่อยเมืองเลนินกราดซึ่งถูกกองทัพที่สิบแปดของเยอรมันปิดล้อมมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเวลานานเกือบสามปีจนผู้คนในเมืองตกอยู่ในสภาพอดอยากและขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่าง ยุทธการครั้งนี้ชูคอฟใช้ชื่อว่ายุทธการอิสกราซึ่งแปลว่าจุดไฟเป็นการรบด้วยยุทธวิธีการรุกครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของเขาเพราะโดยปกติชูคอฟจะตั้งมั่นและรุกตอบโต้เสียเป็นส่วนใหญ่ ยุทธการอิสกราเปิดฉากขึ้นโดยการยิงปืนใหญ่และจรวดคัตยูชาจำนวนมากมายมหาศาลถล่มแนววงล้อมของเยอรมันในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม การระดมยิงใช้เวลานานถึง สองชั่วโมง ยี่สิบ นาทีทางด้านตะวันตกและ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีทางด้านตะวันออกติดตามด้วยการเข้าตีของทหารราบจากกองพลปืนเล็กยาวที่ หนึ่งสามหก สามสองเจ็ด และกองพลปืนเล็กยาวที่ สิบแปด ที่มุ่งหน้าเข้ายึดเส้นทางต่างๆที่มุ่งสู่เลนินกราดซึ่งถูกเยอรมันครอบครองเอาไว้ทั้งถนนและทางรถไฟและสามารถยึดพื้นที่ดังกล่าวได้ทั้งหมดในวันที่ สิบแปด มกราคมส่งผลให้วงล้อมของทหารเยอรมันเกิดช่องว่างขนาดใหญ่จนสหภาพโซเวียตสามารถส่งกำลังพลตลอดจนอาหารเครื่องนุ่งห่มและสิ่งของต่างๆเข้าสู่เลนินกราดได้เป็นผลสำเร็จ ในระหว่างการบัญชาการรบครั้งนี้ชูคอฟได้รับการเลื่อนยศเป็นจอมพลและในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมปีเดียวกันเขาก็ได้รับเหรียญกล้าหาญชั้นสูงสุดของกองทัพแดงแห่งสหภาพโซเวียตจากนั้นชูคอฟก็เปิดยุทธการโปยาแนซิฟดาหรือดวงดาวแห่งขั้วโลกเพื่อกวาดล้างกองทัพเยอรมันซึ่งตั้งมั่นอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเลนินกราดโดยแบ่งมอบพื้นที่ให้กับแม่ทัพทิโมเชนโกเข้ายึดที่มั่นบริเวณเมืองพิสคอฟและนาวาส่วนแม่ทัพโกซินก็นำกำลังเข้ายึดพื้นที่รอบทะเลสาบอิลมันและสตรารยารุสซา ซึ่งแม้กองทัพแดงจะทุ่มเทกำลังจำนวนมหาศาลมากมายเพียงใดแต่ทหารเยอรมันสังกัดกองทัพที่ สิบแปด ก็ต่อต้านอย่างเหนียวแน่นด้วยการเสริมกำลังพลจากกองพลฐานราบที่ หนึ่ง กองพลฐานราบที่ หกสิบเอ็ด กองพลภูเขาที่ ห้า และกองพลสารวัตรทหาร เอส เอส ทำให้ทหารเยอรมันสามารถตอบโต้การรุกของกองทัพแดงอย่างได้ผลจนทหารสหภาพโซเวียตต้องล่าถอยกลับไปทุกครั้งอย่างไรก็ตามชูคอฟต้องการปลดปล่อยเลนินกราดให้ได้อย่างสมบูรณ์จึงทุ่มเทกำลังอย่างเต็มที่ส่งผลให้การสู้รบยืดเยื้อออกไปแต่วงล้อมเมืองเลนินกราดของเยอรมันก็ได้เกิดช่องโหว่ทำให้ความช่วยเหลือต่างๆสามารถหลั่งไหลเข้าสู่ตัวเมืองได้จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หรืออีกหนึ่งปีต่อมานับจากการเปิดยุทธการอิสกราทหารเยอรมันก็จำต้องล่าถอยออกจากวงล้อมของเมืองเลนินกราดอย่างสิ้นเชิง ความสำเร็จในการรบที่สตาลินกราดและเลนินกราดทำให้สตาลินมีความเชื่อมั่นในตัวชูคอฟเป็นอย่างมากจนมอบหมายภารกิจอันสำคัญยิ่งที่จะเป็นการพลิกโฉมหน้าการรบในแนวรบด้านสหภาพโซเวียตไปตลอดกาลนั่นคือการบัญชาการรบในสมรภูมิเคิร์สในช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบสาม สำหรับการรบที่เคิร์สนั้นชูคอฟมีเวลาในการเตรียมกำลังเพื่อรับมือกับการรุกของเยอรมันอย่างเหลือเฟือ ภายหลังจากการวิเคราะห์สถานการณ์แล้วเขาได้แจ้งกลับไปยังโจเซฟสตาลินว่าการเอาชนะศึกในครั้งนี้เขาจะใช้ยุทธวิธีเดิมที่มีความถนัดนั่นคือการตั้งรับอย่างเหนียวแน่นและรุกกลับอย่างรุนแรงโดยชูคอฟเสนอแผนการว่าจะปล่อยให้หน่วยรถถังและยานเกราะของเยอรมันเคลื่อนที่เข้าตีอย่างเต็มกำลังในขณะที่ฝ่ายโซเวียตจะดำเนินการตั้งรับด้วยอาวุธต่อสู้รถถังทุกอย่างที่มีอยู่อย่างเหนียวแน่นจนเมื่อเยอรมันเริ่มอ่อนแรงลงกองทัพแดงก็จะทำการเข้าตีตอบโต้อย่างรุนแรงที่สุดเพื่อทำลายกองทหารเยอรมันที่อ่อนล้าจากการรุกให้สิ้นซากสตาลินเห็นด้วยกับแผนการนี้และให้อำนาจเต็มในการบัญชาการรบแก่ชูคอฟพร้อมทั้งสนับสนุนทรัพยากรสงครามต่างๆอย่างไม่มีขีดจำกัดชูคอฟจึงจัดการระดมกำลังพลครั้งใหญ่เกือบทั้งหมดที่มีอยู่โดยไม่พะวงต่อการรบด้านอื่นเนื่องจากสายลับของสหภาพโซเวียตในกรุงเบอร์ลินได้รายงานว่าเยอรมันจะไม่เปิดฉากการรุกทางด้านอื่นๆเนื่องจากมีกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่จำกัด ชูคอฟได้กล่าวถึงแนวรบที่เคิร์สก่อนที่เยอรมันจะเปิดฉากการรุกครั้งใหญ่ในจดหมายของเขาซึ่งลงวันที่ แปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม มีใจความตอนหนึ่งว่า คาดการว่าข้าศึกจะทำการลุกครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปีโดยอาศัยหน่วยรถถังและเครื่องบินเป็นหลักเนื่องจากกำลังทหารราบของข้าศึกยังไม่มีความพร้อมและเหนื่อยล้าอย่างมากอันเนื่องมาจากการรบที่ดำเนินติดต่อมาอย่างไม่หยุดหย่อน การรับมือกับภัยคุกคามในครั้งนี้จึงเป็นการรับมือกับหน่วยรถถังจำนวนมากของข้าศึก โดยการใช้แนวตั้งรับที่มุ่งเน้นการต่อต้านรถถังในแนวรบทางตอนกลางและบริเวณเมืองวาโรนิชเป็นหลัก นับเป็นการคาดการณ์ของชูคอฟที่แม่นยำเป็นอย่างมากเพราะกองทัพเยอรมันภายใต้การบัญชาการของจอมพลอีลิกฟอนมันสไตน์ได้ทุ่มเทกำลังรถถังและยานเกราะของกองทัพน้อยยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ซึ่งประกอบด้วยกองพลยานเกราะสามกองพลจากหน่วยรบที่มีชื่อเสียงมีรถถังและปืนใหญ่อัตราจรเป็นจำนวนถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คันพร้อมทหารราบ เจ็ดแสนแปดหมื่น นายและเครื่องบินอีกกว่า สองพัน ลำเข้าทำการรบ ชูคอฟจึงแก้เกมด้วยการจัดแนวตั้งรับซ้อนกันถึง ห้า ชั้นเพื่อมุ่งทำลายรถถังของเยอรมันเป็นหลัก กำลังพลของชูคอฟในการรบครั้งนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด กองทัพประกอบด้วยกำลังทหารกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน นายรถถังกว่า สามพัน คันปืนใหญ่กว่า สองหมื่น กระบอกเครื่องบินอีกกว่า สองพัน ลำทุ่นระเบิดทำลายรถถังและกับระเบิดสังหารบุคคลอีกกว่าครึ่งล้านลูก แม้ว่ากำลังพลของกองทัพแดงส่วนใหญ่จะเป็นทหารใหม่ที่ด้อยประสบการณ์อย่างมากก็ตาม แต่ก็ยังนับว่าเป็นศักยภาพในการรบที่มากมายมหาศาลอย่างที่ฝ่ายเยอรมันเทียบไม่ติดเลยทีเดียวและด้วยกำลังทหารที่มากมายมหาศาลอย่างไม่มีหมดสิ้นนี้เองที่ทำให้ชูคอฟวางแผนที่จะแลกชีวิตและปืนใหญ่ต่อสู้รถถังของฝ่ายตนเองกับการทำลายรถถังของเยอรมันซึ่งนับเป็นยุทธวิธีที่มีความโหดเหี้ยมมากพอสมควร นอกจากนี้ชูคอฟยังตระหนักดีว่าหากทำการรบในลักษณะเคลื่อนที่ด้วยรถถังและยานเกราะแล้วฝ่ายกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตจะเสียเปรียบอย่างมากทั้งด้านประสบการณ์และยุทธวิธีดังนั้นเขาจึงได้จัดทำแนวตั้งรับเพื่อมุ่งทำลายรถถังของเยอรมันเป็นแนวตั้งรับที่ได้รับการบันทึกไว้ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองว่าเข้มแข็งที่สุดในโลกแห่งหนึ่งโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจำกัดการดำเนินกลยุทธ์อย่างเสรีของรถถังและยานเกราะเยอรมันไม่ว่ารถถังเยอรมันจะเคลื่อนที่ไปที่ใดก็ตามพวกเขาจะต้องพบกับการต่อต้านอย่างรุนแรงจากฝ่ายกองทัพแดงไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ต่อสู้รถถังกับระเบิดสังหารบุคคลทุ่นระเบิดทำลายรถถังรถถังแบบ ที สามสิบสี่ และชุดต่อสู้ทำลายรถถังทั้งนี้เพื่อสร้างความบอบช้ำแก่กองทัพเยอรมันให้มากที่สุดก่อนที่จะเคลื่อนที่ผ่านแนวตั้งรับแต่ละแนวของทหารกองทัพแดงแห่งสหภาพโซเวียตมาได้เมื่อการรบที่เคิร์สเปิดฉากขึ้นในวันที่ ห้า กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เหตุการณ์ก็เป็นไปดังที่ชูคอฟคาดการเอาไว้รถถังเยอรมันเคลื่อนที่ผ่านแนวออกตีมุ่งหน้าเข้าหาแนวตั้งรับของกองทัพแดงแต่ไม่ว่ารถถังเหล่านั้นจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดก็ตามก็จะตกเป็นเป้าหมายของอาวุธต่อสู้รถถังนานาชนิดของฝ่ายสหภาพโซเวียตทำให้เยอรมันประสบกับความสูญเสียอย่างหนักและเมื่อสบโอกาสชูคอฟก็สั่งให้ทำการรุกกลับด้วยกำลังรถถังและยานเกราะทั้งหมดที่เขามีอยู่โดยมีรถถังแบบ ที สามสิบสี่ อันทรงประสิทธิภาพเป็นกำลังหลักจนเกิดการสู้รบด้วยรถถังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สงครามที่เมืองปราโฮรอฟกาและกองทัพสหภาพโซเวียตก็สามารถกำชัยชนะเหนือเยอรมันได้ในที่สุดแม้จะต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนักก็ตามชัยชนะในการรบที่เคิร์สทำให้สหภาพโซเวียตกลายเป็นฝ่ายได้เปรียบในแนวรบด้านนี้อย่างสิ้นเชิงอีกทั้งนับจากนี้ไปเยอรมันแทบจะไม่มีกำลังรถถังและยานเกราะหลงเหลืออยู่ในจำนวนที่จะทำการรุกครั้งใหญ่ได้อีกเลยจนสิ้นสุดสงครามนอกจากนี้ในช่วงสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่สองชูคอฟยังเป็นผู้นำกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตกรีธาทัพเข้ายึดกรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของอาณาจักรไรช์ที่สามอันเกรียงไกรของนาซีเยอรมันแม้ตามความเป็นจริงแล้วทหารสหภาพโซเวียตจะต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนักก็ตามกล่าวกันว่าในระหว่างการรุกเข้าสู่กรุงเบอร์ลินนั้นชูคอฟมุ่งมั่นในชัยชนะเป็นอย่างมากจนถึงกับสั่งให้ทหารของเขารุกเข้าไปอย่างไม่หยุดยั้งโดยไม่คำนึงถึงชีวิตของผู้ใต้บังคับบัญชาแม้จะต้องเผชิญกับการต้านทานของทหารเยอรมันมากมายเพียงใดก็ตามส่งผลให้ทหารกองทัพแดงต้องบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นบทบาทที่โดดเด่นอันเนื่องมาจากความห้าวหาญเด็ดเดี่ยวในการบัญชาการรบและความรอบรู้ปราดเปรื่องในการวิเคราะห์สถานการณ์ส่งผลให้ชูคอฟได้รับการยกย่องว่าเป็นนักรบผู้ไม่เคยพ่ายแพ้เขาได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของสหภาพโซเวียตและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการกองกำลังยึดครองเยอรมันของสหภาพโซเวียตอีกทั้งเป็นผู้นำการสวนสนามประกาศชัยชนะของกองทัพแดงอีกด้วยอย่างไรก็ตามภายหลังจากสงครามสิ้นสุดลงสตาลินกลับไม่ได้นิยมชมชอบชูคอฟมากเท่าใดนักเพราะดูเหมือนชูคอฟจะได้รับความนิยมสูงกว่าเขาทำให้ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบหก หลังจากสงครามสงบลงเพียงหนึ่งปี วีรบุรุษผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ผู้นี้ก็ถูกย้ายจากตำแหน่งที่ทำหน้าที่คุมกำลังรบทุกตำแหน่งไปประจำการอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ไม่มีความสำคัญใดๆ จนกระทั่งสตาลินถึงแก่อสัญกรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ชูคอฟก็กลับมาสู่สายตาของประชาชนสหภาพโซเวียตอีกครั้งและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนที่จะก้าวขึ้นเป็นกรรมการบริหารของพรรคคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ก็อยู่ในตำแหน่งได้เพียงปีเดียวก็ถูกถอดออกจากตำแหน่งเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าให้ความสำคัญกับกองทัพมากกว่าความสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์ ในบั้นปลายชีวิตชูคอฟช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เขาได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับบันทึกเหตุการณ์ในกองทัพแต่ข้อเขียนของเขาก็ถูกเซ็นเซอร์อย่างหนักจากรัฐบาลทำให้เขาหันมาใช้ชีวิตอย่างสมถะจนกระทั่งเสียชีวิตอย่างสงบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อมีอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี